ทานเซ็ต6อยู่อาการตอนนี้น้ำเลือดและก้อนเลือดเริ่มหยุดมีน้ำเมือกเหลืองปนแดงจางอยู่ค่ะพี่ที่แนะนำมาบอกว่าทานได้ทุกอย่างยกเว้นของหมักดองช่วยตอบเอาบุญหน่อยค่ะอยากหายไข่กินได้ไหมถั่วเหลืองกินได้ไหมช่วยแนะนำดิฉันเรื่องอาหารหน่อยค่ะสำหรับคำถามนี้นะครับเดี๋ยวผมมาตอบประเด็นนี้ให้แล้วกันนะครับเพื่อที่ให้คนอื่นจะได้เป็นเขาเรียกว่าอนุโมทนาบุญร่วมด้วยแล้วกันเนาะนะครับอย่างแรกเลยสำหรับคนที่ทานพอลลิตินเนี่ยเลือกทานได้เนาะโอเคไหมเราจะเลือกทานอะไรก็ได้เพราะพอลลิตินไม่ใช่ยานะพอลลิตินคือสารอาหารที่เข้าไปเติมเต็มและไปฟื้นฟูร่างกายเราแต่เมื่อร่างกายเราแข็งแรงมากขึ้นกระบวนการทำงานต่างๆของร่างกายได้ดีขึ้นอาการที่เป็นอยู่มันก็จะค่อยๆดีขึ้นเองนั่นเองนะครับให้เข้าใจประเด็นนี้ก่อนคราวนี้ในเรื่องของอาหารนะครับสำหรับคนที่เป็นผู้ป่วยมะเร็งนะแนะนำในการทานเนี่ยก็จะแนะนำว่าทานไปเถอะครับทานได้ทุกอย่างยกเว้นอะไรบ้างมาดูนะครับคือกินให้ครบ5หมู่เข้าไว้ก่อนนะครับจะได้ประโยชน์กับตัวเองนะครับสิ่งที่คนยกเว้นเลย1คือพวกปลาเค็มของหมักดองอย่างที่แจ้งนั่นแหละนะครับคือปลาเค็มเนี่ยมันมีงานวิจัยที่กินไปแล้วเนี่ยมีสารที่จะส่งผลก่อให้เกิดการเป็นมะเร็งนั่นเองโอเคไหมครับพวกแปรรูปทุกชนิด จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีผลต่อกระบวนการรักษานะเพราะยังไม่มีรีเสิร์ชอะไรที่ออกมาชัดเจนแล้วก็ยืนยันตรงนี้ได้ชัดนะครับแต่เราเลี่ยงไว้ดีกว่าเพราะเหล่านี้มันมีสารที่จะก่อให้เกิดมะเร็งอยู่ในนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกฮอทดอกพวกอะไรที่แปรรูปอ่ะโอเคไหมครับลูกชิ้นหรืออะไรก็ตามนะที่ผ่านการแปรรูปมาเรากินอะไรที่เป็นธรรมชาติอย่างนั้นจะได้ประโยชน์กับเราสูงสุดโอเคไหมนะแล้วก็พืชผักผลไม้กินไปเลยครับได้เต็มที่นะครับคราวนี้เราเลี่ยงอะไรบ้างเลี่ยงเรื่องของหวานทุกชนิดถ้าเป็นมะเร็งนะครับน้ำตาลไอเนี้ยมีงานวิจัยหลายตัวที่คนที่ป่วยเป็นมะเร็งแล้วถ้าได้รับน้ำตาลไปมันส่งผลต่อการเกิดของเซลล์มะเร็งหรือทำให้มะเร็งมันเจริญเติบโตได้มากขึ้นก็เลี่ยงโซเดียมเกลือครับลดของเค็มพวกนี้ก็มีรีเสิร์ชจากหลายๆที่เช่นกันกินแต่น้อยโอเคไหมสรุปว่ากินอาหารให้ครบ5หมู่ส่วนถั่วเหลืองนะครับถ้าใครเองไม่ได้เป็นเต้านมโอเคไหมถ้าเป็นเต้านมมันจะส่งผลต่อฮอร์โมนเอสโตรเจนนะครับก็ควรจะเลี่ยงนะแต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่ยืนยันชัดเจนแต่แนะนำว่า ถ้าเป็นเกี่ยวเต้านมก็เลี่ยงซะถ้าคนอื่นทั่วไปก็กินได้กินให้พอเหมาะครับอย่ากินมากจนเกินไปเพราะว่าพวกนี้กินเยอะมันจะส่งผลในเรื่องอื่นๆอีกนะเกาจะถามหามาแทนนะครับโอเคคราวนี้พอเห็นภาพแล้วเนาะกินอะไรได้คือกินให้ครบ5หมู่นะเลี่ยงพวกสัตว์ที่ย่อยยากโปรตีนที่มันย่อยยากๆนะครับเนื้องัวเนื้อหมูอะไรเงี้ยไก่ก็ถ้าไก่เป็นธรรมชาติได้ก็ยิ่งดี เห็นไหมมันทำให้เราเองได้สารอาหารที่ปลอดภัยอ่ะได้เนื้อที่ปลอดภัยเข้ามานะครับแล้วก็โดยที่ไม่มีสารเร่งหรือสารอะไรพวกนี้ปลาเนี่ยดีที่สุดเป็นมิตรสำหรับพวกเราทุกคนแล้วก็อะไรครับในเรื่องของขนมหวานน้ำอัดลมเลิกครับง่ายที่สุดสำหรับพวกเรานะกินผลไม้แทนนะผลไม้อะไรที่มันหวานจัดก็เลี่ยงผลไม้อะไรที่ทำให้เราอ้วนหรือเป็นโรคอื่นๆได้ก็เลี่ยงลดแป้งลงนะครับกินทุกอย่างให้พอเหมาะพอสมเพียงเท่านี้ครับทำจิตใจให้สบายศาสตร์ของผมจะเน้นในเรื่องของศาสตร์องค์รวมหลักการของศาสตร์องค์รวมคือการดูแลทุกมิติ ร่างกายอาหารจิตใจการรักษาปกติควบคู่กันไปให้ครบทุกกระบวนการครับและนี่คือเหตุผลที่ใครหลายคนมาปรึกษาแล้วก็ได้คำแนะนำที่เฮ้ยทำไมเมื่อก่อนเราดูแลแบบนี้มันก็ ธรรมดาเนาะแต่พอใช้วิธีการเหล่านี้เข้ามาเฮ้ยมันก็ดีอะจริงป่ะมันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นร่างกายมันดีขึ้นก็แนะนำนะครับพวกเราทุกคนก็ดูแลร่างกายให้ได้ครบทุกมิติทำจิตใจให้สบายผ่อนคลายออกกำลังกายเบาๆบ้างใครที่ออกกำลังกายได้อยู่นะเพื่อให้ออกซิเจนในเลือดเราเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ในเรื่องของอาหารการกินก็เลือกกินให้เหมาะสมขับถ่ายให้โอเค อยู่ในสภาพแวดล้อมบรรยากาศที่ดีเพียงเท่านี้ร่างกายเราก็มีโอกาสที่จะดีขึ้นแล้วเป็นกำลังใจทุกคนนะครับยังเจอปัญหาอยู่นะครับแล้วก็ยังเหมือนไม่มีที่ปรึกษาไม่มีพูดคุยไม่มีเรื่องที่จะคุยไม่มีใครจะมาคุยด้วยนะก็ลองมาพูดคุยกับผมก็ได้นะครับอาจเป็นหนึ่งพื้นที่ที่จะช่วยให้เรามีทางออกในเรื่องของธรรมชาติแบบองค์รวมด้วยกันในการดูแลควบคู่กับการรักษาไปนะครับร่างกายก็มีโอกาสต่อสู้กับโรคได้มากขึ้นนั่นเองเป็นกำลังใจทุกคนนะครับ